พระเจ้ามังระมีพระราชโองการให้เจ้าเมืองทวายชาวพม่าชื่อแมงกี้มานย่านำกำลังสอดแนมเข้าสู่สยามทางด่านพระเจดีย์สามองค์ เพื่อสืบข่าวในปีพศสองพันสามร้อยสิบเอ็ด แมงกี้มันย่านำกำลังทหาร สองพัน นายเข้าสู่สยาม เคลื่อนพลผ่านกาญจนบุรีถึงบางกุ้งริมแม่น้ำแม่กลอง ที่เมืองสมุทรสงคราม สมเด็จพระเจ้าตากสินไม่ทรงทราบถึงการเคลื่อนทัพของพม่าครั้งนี้ และได้รับแจ้งก็ต่อเมื่อพม่าเข้าโจมตีชาวจีนที่บางกุ้งแล้วเท่านั้น ฝ่ายชาวจีนในท้องถิ่นก็ตั้งรับป้องกันตัวเองที่วัดบางกุ้ง แต่ฝ่ายแมงกี้มันย่าก็กดดันอย่างหนัก สมเด็จพระเจ้าตากสินโปรดให้พระมหามนตรีบุญมา ซึ่งต่อมาคือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถเป็นทัพหน้านำทัพไปขับไล่พม่าที่บางกุ้งด้วยเรือ ยี่สิบ ลำ สถานการณ์ของชาวจีนที่บางกุ้งกำลังวิกฤต แต่สมเด็จพระเจ้าตากสินก็เสด็จมาถึงได้ทันเวลา และเอาชนะพม่าในยุทธการที่บางกุ้งเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบเอ็ด